กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็นำพระสมเด็จวัดระฆังนอกพิมพ์นะครับมาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ ถ้าเราศึกษาพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงปูนเปลือกหอยนะ ไม่ว่า วัดไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ท่านสมเด็จโตท่านสร้างนะ ไม่ว่าวัดระฆังบางพรมวัดเกตนะ วัดกลางวัดสตือทุกวัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเราเนี่ย นะ เราศึกษาประวัติเนี่ยนะครับ การสร้างเนี่ย นะตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย ก็ไม่ได้มีการจดบันทึกหลักฐานมาตั้งแต่ตอนนี้เขาทำทันยุคสมเด็จโตนะครับ เพราะฉะนั้นหลักฐานที่ มีการจดบันทึกเรียบเรียงนะในหนังสือพระต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากลุ่มเซียนห้างนะ หรือกลุ่มที่เขามีตัวอย่างพระเยอะๆนะในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต่างคนก็ต่าง ใช้หลักการของตัวเองนะครับ แต่หลักการในการพิจารณานะครับเพื่อนนะเราไม่ได้เกิดในยุคนั้น แม่พิมพ์ก็ไม่ได้มีให้เห็นครบทุกพิมพ์นะครับ เราต้องมาศึกษาที่อะไร เราต้องมาศึกษาที่วัตถุนะครับ ก็คือตัวอย่างองค์พระนี่แหละนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวัตถุเนี่ยนะครับ มีอยู่ไง เหมือนเราเจอพระสมเด็จสักองค์เนี่ยนะครับ นะ หรือมีอยู่ที่บ้านหรือแผงพระต่างๆก็แล้วแต่นะ ส่วนมากแล้วพระนอกพิมพ์เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีใครทำเก๊ นะ เพราะจะทำเก๊ทำไม ไม่มีตัวอย่าง ไม่มีต้นแบบนะ แล้วก็ไม่รู้ทำเก๊มาขายใคร เพราะว่าไม่ได้จัดอยู่ในพิมพ์นิยมนะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องมาศึกษาที่วัตถุนะครับ อ่า ก็คือเนื้อพระนะครับ วัตถุเนี่ยองค์พระเป็นหลัก นะครับ เราจะไปเชื่อคำกล่าวอ้างของเซียนเนี่ยนะครับ มันใช้ไม่ได้ผล นะ แล้วก็ยังมี อ่า คนที่ยังเชื่อสายเซียนห้างอยู่เยอะนะครับ คนที่เชื่อสายเซียนห้างก็คือหวังเพื่อที่จะขายเซียนไงนะเซียนใหญ่อย่างนั้นเซียนใหญ่อย่างนี้เพื่อที่จะขายเซียน แต่ที่จริงแล้วเซียนมันไม่ซื้อนะครับ นะ มันบอกว่ารับเช่ามีเหมือนมันเนี่ยห้าล้านสิบล้านนะครับขี้โม้นะเชื่อถือไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ พระนอกตำราก็คือพระนอกพิมพ์นะครับ มีอยู่อีกเยอะนะครับเพื่อนนะ มีอีกเยอะทำไมผมบอกว่ามีอีกเยอะ เพราะมีตัวอย่างมีวัตถุให้เราศึกษานะครับ นะครับ ว่าพระสมเด็จนั้นที่ขึ้นพิมพ์มาเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ก็คือพิมพ์ พระประธานนั่นเองอะนะ ก็คือตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมเด็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีตัวอย่างให้เราศึกษาเราก็ต้องมาศึกษาดูที่วัตถุนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับ ก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับเมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
เหมือนพิมพ์ในวันนี้นะครับก็เป็นพระนอกพิมพ์ นะเป็นพระนอกพิมพ์นะพิมพ์ทรงจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับพิมพ์ทรงจะไม่ค่อยสวยงามเหมือนพิมพ์ยุคปลายนะครับอยู่ในยุคช่างหลวงนะ แต่มีความเก่าของเนื้อพระนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นวัตถุนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าพระสมเด็จเนื้อผงก็คือปูนเปลือกหอยนะครับไม่ใช่ผงอิติเจผงปัทมังนะ ส่วนผงอิติเจผงปัทมังเป็นส่วนหนึ่งในการผสมลงไปกับเนื้อผงปูนนะครับเป็นมวลสารรองพูดง่ายๆนะ มวลสารหลักก็คืออะไรปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอยอาจจะหมักกับน้ำว่าน นะครับ อ่าประสานเนื้อด้วยน้ำมันตังอิ้ว นะครับ อ่าใช้สัดส่วนของปูนสุกเยอะปูนดิบเยอะก็แตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยนะครับใช้ ลักษณะของปูนทั้งสองแบบนะครับ ในพระสมเด็จเนี่ย นะใช้ปูนทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นนะครับ ใน กลุ่มพระ แต่ละองค์นะครับก็จะมีความแตกต่างทางด้าน เนื้อหา สีสันวรรณะนะครับแตกต่างกันไปเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องปกตินะ แต่พระที่มีอายุเก่าๆนะครับยุคต้นๆนะที่ใช้สัดส่วนของปูนสุกผสมเยอะเนี่ย มันจะมีลักษณะทางกายภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราต้องทำความเข้าใจกับ วัตถุนะครับก็คือองค์พระ เหมือนในองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆเจอนะครับลักษณะอย่างนี้หนึ่งเราดูอะไรดูความแห้ง ความหนึบแน่น องค์ประกอบขององค์พระก่อนนะครับ เมื่อเราเห็นพิมพ์ทรงแล้วนะครับ เรามาดูอะไรหนึ่งเราดูความแห้งนะครับการยุบตัวหดตัวความเก่านะครับที่เกิดขึ้นตามสภาพเนี่ยนะในกลุ่มพระแท้เนี่ยนะลักษณะทางกายภาพคือการหดตัวยุบตัวเนี่ยความหนึบแน่นเนี่ยนะครับมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว นะแห้งเก่าเนี่ย เหี่ยวย่นเนี่ยนะครับมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วในพระ ที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับเพราะปูนเปลือกหอยเป็นแคลเซียมนะครับและสิ่งที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็นนะครับที่อยู่ในเนื้อจริงๆเนี่ยนะครับยังมีลักษณะทางกายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับเช่นนะแคลไซต์ในปูนสุกแคลไซต์ในปูนดิบ นะถ้าผมถ่ายภาพเพื่อนดูอย่างเงี้ย นะ เรามองรายละเอียดของแคลไซต์นะครับที่ใช้กล้องกำลังขยายเยอะๆเนี่ยนะไม่เห็นหรอกนะครับถ้าท่านเนี่ย ไม่มีกล้องกำลังขยายในการพิจารณาเทียบเท่า นะ
เพราะฉะนั้นเราก็มาดูองค์ประกอบกายภาพโดยรวมก่อน นะเราพิจารณาเนี่ยนะเราดูที่เนื้อหนึ่งนะครับลักษณะการหดตัวเห็นไหมความแห้งความหนึบแน่นร้อยกว่าปีนะครับเกินร้อยห้าสิบปีเนี่ย รายละเอียดเหล่านี้นะครับจะจะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะครับในพระแท้ทุกองค์ เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับดูความเหี่ยวเห็นไหม หดตัวยุบตัวของเนื้อปูนที่เป็น ลักษณะของพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเห็นไหม เราจะเห็นรายละเอียดเหล่านี้เกิดขึ้นชัดเจนความแห้งเก่าของเนื้อ นะครับความแห้งเก่าของเนื้อ เนี่ยเพื่อนดูนะครับนี่คือความแห้ง อีกอย่างหนึ่งนะครับในพระสมเด็จนะครับบางองค์ที่เรามองด้วยกล้อง สามสิบเอ็กซ์ ธรรมดาเนี่ยสามารถมองเห็นได้นะครับลักษณะการงอกของเม็ดปูน นะครับ จะงอกที่ระดับเนื้อพระนะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับจะอยู่ในกลุ่มภาวะระฆังนะในกลุ่มลักษณะการงอกทางกายภาพของเนื้อปูนเนี่ยนะครับ จะเป็นเม็ดเป็นผดเล็กๆนะครับกระจุกกระแจะเนี่ยนะ บางคนนี่ไม่มองในจุดนี้ไม่พิจารณาในลักษณะกายภาพเหล่านี้นะครับมองข้ามไปดูตำหนิเลย นะเนี่ยถ้าเราดูที่ระดับเนื้อเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเนื้อพระนี่เกิดการเปลี่ยนแปลง นะเขาเรียกว่าการงอกของปูนนะครับ เพราะว่าพระนี่ใช้ปูนเปลือกหอยเป็นมวลสารหลักนะครับ บางองค์เราจะเห็นพระเนี่ยที่มีน้ำว่านเยอะๆสีน้ำว่านก็จะจัดนะครับพระองค์นั้นๆมีน้ำว่านน้อยนะครับก็จะออกไปทางเนื้อปูนมันก็แค่นั้นแหละนะครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก นะ เนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นเลยความแห้งเหี่ยวย่นยุบตัวหดตัว ที่เกิดขึ้นตามสภาพและกาลเวลา นะครับเราต้องเข้าใจคำว่าตามสภาพและกาลเวลา นะไม่ใช่ตามสภาพที่พระอบพระเก๊พระทำพระแต่งนะครับ พระปั๊มนะครับ มันคนละรูปแบบนะ คนละรูปแบบเลยนะครับกับพระโรงงาน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพระนอกพิมพ์ยังมีเยอะ นะครับที่อยู่นอกตำราเซียนเนี่ย นะและปัจจุบันนะครับ สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะตำราเซียนเนี่ยไม่สามารถจะมาหลอกลวงเราได้แล้วนะครับ นะเมื่อก่อนเรามีของแท้ไปที่เซียนเซียนตีเก๊หมดนะครับเก๊เก๊ไม่นิยมไม่เล่นผิดเนื้อผิดพิมพ์จะใช้ตรรกะนี้ในการ ในการพิจารณานะครับว่าพระแท้เก๊เนี่ยต้องดูที่พิมพ์ความคมนะ แต่ปัจจุบันนะครับมันไม่ใช่นะ ปัจจุบันนี้สามารถมีเครื่องไม้เครื่องมือนี่ครับทางหลักวิทยาศาสตร์ที่สามารถที่จะตรวจสอบได้แม่นยำกว่านะแม่นยำกว่าเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระแท้นะครับก่อนที่เราอาจจะนำไปตรวจสอบหรือว่าเรามีพระอยู่นะครับเราก็ต้องพิจารณานะด้วยกล้องธรรมดาก่อนหลักการเบื้องต้นนะครับในการที่จะดูกายภาพนั่นเอง นะ เนี่ยท่านเจออย่างนี้นะครับ เห็นแล้วเราส่องแล้วเห็นไหมเราเห็นความแห้งความเก่าลักษณะการงอกของกลุ่มปูน ชัดเจน เห็นไหมครับแล้วผมถามหน่อยจะทำเก๊ได้ไง รายละเอียดเหล่านี้คุณจะมาแต่งเก๊ได้ไงนะครับดูสิครับเล็กนิดเดียว นะผมถามหน่อยคุณจะใช้อะไรมานั่งโปะแต่งอะนะ มันทำไม่ได้ไง นะครับไอคนที่บอกว่าทำเก๊ได้เนี่ยผมถามหน่อยเนี่ยมึงทำกายภาพการงอกของปูนสุกปูนดิบของแคลไซต์นะครับ แล้วพระแต่ละองค์สัดส่วนผสมไม่เหมือนกันมันมีกายภาพที่หลากหลายนะครับแล้วมึงจะทำเก๊ยังไง ไอคนที่บอกว่าทำเก๊ได้ทำเก๊ได้นี่นะครับถ้ามึงไม่ได้ศึกษาทางกายภาพจริงๆอ่ะ นะ พูดตามเขาอย่างเดียว นะพูดตามเซียนห้างอย่างเดียว ต้องคมต้องลึก นะขาดชูรสขาดน้ำมันขาดน้ำปลานะครับขาดทั้งหมดอะนะ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องขาดไอ้เรื่องลึกไอ้เรื่องคมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับ มันไม่ได้ใช้นำมาใช้ในการดูพระสมเด็จองค์นั้นๆว่าแท้ว่าเก๋ได้เลยนะครับ ไอ้คำว่าขาดไปลึกไปนะคมนะ ไอ้ลักษณะอย่างเงี้ย มันไม่สามารถที่จะมาบอกได้ว่าพระองค์นั้นแท้แท้เก๋ได้นะครับ แต่สิ่งที่จะบอกได้คือลักษณะกายภาพการงอกของกลุ่มเม็ดปูนเนี่ยเพื่อนดูนะครับที่ผิวเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะปรับภาพ นะลักษณะกายภาพเนี่ยไม่สามารถจำเกได้ นะครับ ดูความแห้งของที่ระดับเนื้อ เห็นไหมฮะ นี่แหละคือธรรมชาติความเก่าของพระแต่ละองค์ เห็นความเหี่ยวไหมครับเห็นลักษณะการงอกของเนื้อปูนเนี่ย เห็นไหมที่อยู่ที่ผิวพระเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ย จะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆดูสิครับ เห็นไหม นี่คือเก่าตามสภาพ นะ ถ้าเราไปดูในพระยุคหลังนะครับ ส่องให้ตายมันก็ยังไม่เกิด นะมันต้องใช้การเวลานะครับเพื่อนต้องใช้การเวลา นี่ครับ เนี่ยก็เรียกว่าแห้งเก่าตามสภาพ นะ ผมพยายามที่จะให้เพื่อนได้ดูภาพปกติเนี่ยนะครับ ได้ดูถ่ายมาจากองค์จริงแล้วให้ดูภาพปกติสีปกตินะครับ นะ จะไม่พยายามที่จะไปถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงมากเท่าไหร่นะครับ จะให้เพื่อนได้เห็น สีเนื้อนะครับความแห้ง ลักษณะการยุบตัวหดตัว นะองค์ประกอบโดยรวมเหล่านี้ นะเป็น พื้นฐานเบื้องต้นในการที่จะดูพระด้วยกล้องธรรมดานะครับดูพระด้วยกล้องธรรมดา นะถ้าเราดูองค์ประกอบแล้วมันได้นะครับลักษณะกายภาพที่เกิดเนี่ยนะครับได้ พระองค์นั้นๆก็แท้นะครับ เมื่อท่านนำไปตรวจทางหลักวิทยาศาสตร์พระก็แท้ นะครับ เนี่ยหลักการตรวจในทางนักวิทยาศาสตร์นะครับในยุคปัจจุบันนี้เขาตรวจกันเนี่ยนะครับ ก็หนึ่งตรวจค่าแคลเซียม สองดูลักษณะการงอกของแคลไซต์ในปูนสุกในปูนดิบ นะดูลักษณะการงอกของปูนดิบนะครับ ปูนดิบจะเกิดในลักษณะกายภาพยังไงนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะงอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะครับ กระจุกกระแจะ นะ เนี่ยคือลักษณะทางกายภาพของเม็ดปูนดิบ ที่เกิดขึ้นในเนื้อพระสมเด็จนะครับ นะ ทุกองค์ของแท้ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มาศึกษาทางกายภาพในจุดนี้นะครับพวกเซียนมันไม่ได้มาศึกษารูปแบบการเปลี่ยนแปลง นะทางกายภาพของปูนเซียนศึกษาแต่อะไรครับเส้นบังคับพิมพ์นะ พิมพ์ใหญ่พระประธานขอบตัดนะครับเส้นบังคับพิมพ์ก็ต้องจะหลดตรงลายนะ ความคมมีอยู่แค่นั้นแหละนะครับแล้วมึงจะตอบโจทย์ได้ไงว่าพระองค์นั้นแท้หรือเก๊นะครับแต่เวลาขายเนี่ยมึงขายในราคาเป็นหลักล้านนะครับวัตถุโบราณ นะหนึ่งในจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง นะ เนี่ยดูสิครับดูความเก่าดูความแห้ง ร่องรอยมายุบตัวหดตัวเนี่ย เพื่อนๆดูก้อนปูนเห็นไหมหดยุบเท่าไหร่ร้อยกว่าปีเนี่ย เนี่ยคือ ความสมดุลนะครับที่เกิดขึ้น ในองค์พระ ที่เราสามารถพิจารณาได้ง่ายเบื้องต้นเลยนะครับ ทำเพื่อนส่องเจออย่างเงี้ย นะครับแล้วใช้ หลักวิชาการง่ายๆดูว่า ลองคิดดูว่า ถ้าพระเก๊จะทำเก๊จะตกแต่งลักษณะการงอกของกลุ่มปูนเนี่ย นะครับ มึงจะทำได้ยังไง อ่าเดี๋ยวผมให้ดูภาพอีกภาพถ่ายหนึ่งนะครับ อ่ามาดูภาพถ่ายภาพนี้นะครับนี่คือพระที่ผสมทั้งปูนสุกปูนดิบน้ำมันน้ำว่านนะครับ นี่คือภาพที่ถ่ายซูมไปเฉพาะจุดนะครับ เวลาใช้กล้องกำลังขยายนะครับ ถ่ายซูมแต่ละจุดนี่นะดูอะไรครับดูลักษณะการงอกของแคลไซต์ เห็นไหมเนี่ยเพื่อนดูนะครับ นะนี่คือในกลุ่มที่ผสมทั้งปูนสุกปูนดิบนะครับ ที่กลุ่มที่เราเห็น นะมีฝ้าขาวเยอะหรือเป็นเนื้อผลึกแคลไซต์ผลึกปูนเห็นไหม นะครับ เนี่ย นี่คือกลุ่มปูนดิบนะครับที่งอกในรูปแบบแคลไซต์ในปูนดิบนะนี่คือกลุ่มแคลไซต์ในปูนดิบ เนี่ยสิ่งที่ตาเปล่าเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะซูมเข้าไปได้เลนเราเนี่ยนะครับสายตาเนี่ยนะมันขยายได้ไม่กี่เท่า นะครับ แต่กล้องกำลังขยายเนี่ยนะเขาสามารถที่จะซูมเข้าไปดูรายละเอียดในจุดเล็กๆเหล่านี้นะครับว่ากลุ่มแคลไซต์ที่งอกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็คือกลุ่มแคลไซต์ในปูนดิบ นะลักษณะทางกายภาพ เห็นไหม เดี๋ยวผมถามหน่อยเนี่ยนะครับมันจะทำเก๊ได้ไงรายละเอียดอย่างนี้นะครับ มันจะทำเก๊ได้ไง เนี่ยคือกลุ่มสีกลุ่มน้ำว่านเห็นไหม เนี่ยแล้วแต่ละจุดแต่ละที่นะครับของพระเนี่ยก็ไม่สม่ำเสมอกันเกิดมากเกิดน้อยในสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน นะครับไม่เท่ากันทุกองค์ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู องค์หนึ่ง นะ มาดูอีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวองค์นี้จะให้รับชมในคลิปหน้า เห็นไหม นี่แหละเพื่อนๆดูเนี่ยสัดส่วนของเนื้อพระทำไมมีกลุ่มแคลไซต์ในปูนสุกเยอะล่ะนะครับนี่คือกลุ่มแคลไซต์ในปูนดิบ เห็นไหม เพราะว่าสัดส่วนของพระที่เขาผสมเนี่ยนะครับเนื้อพระเขาผสมไม่เท่ากันนะครับแต่กายภาพของปูนเนี่ยเห็นไหมเม็ดปูนดิบเนี่ยเขาก็งอกนะครับ เห็นไหมเม็ดปูนดิบ แคลไซต์ในปูนดิบนะครับ เนี่ยกลุ่มแคลไซต์ในปูนสุก พระอย่างเงี้ยคือพระดูง่ายนะครับ เพราะว่าพระเกเนี่ยนะไอ้คราบแป้งไอ้ผ้าไอ้แป้งรองพิมพ์ที่โปะมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นลักษณะของแคลไซต์นะครับมันเป็นลักษณะของแป้งหรือปูนที่เขาโปะมานะครับเราต้องแยกให้ออก นะนี่คือพระที่สวย อ่ากลับไปดูพระนอกพิมพ์อันนี้ก็พระนอกพิมพ์นะครับเกศประตูองค์นี้ อ่ากลับมาดูองค์นี้ เห็นไหม องค์นี้ก็คือผสมปูนดิบนะผสมปูนสุกลงไปบ้าง นะครับ เนี่ยปูนสุกผสมปูนดิบ นะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงในด้านกายภาพนะครับแคลไซต์ในปูนดิบนะครับในรูปแบบที่เราถ่ายอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะซูมเข้าไปได้นะครับ นะดูอย่างเงี้ยแค่ไม่กี่ x เองนะครับแต่เราสามารถที่จะเห็นลักษณะเม็ดปูนดิบได้นะครับลักษณะกายภาพความแห้ง หดตัวยุบตัวเห็นไหมเม็ดปูนดิบนี่งอกเพียบเลยเพื่อนดูเลย เห็นไหมครับ บ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับ เนี่ยเกิดขึ้นตามกายภาพของพระ รายละเอียดเหล่านี้จะเกิดขึ้นเยอะในพระที่มีอายุการสร้างนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีขึ้นไปนะมันจะค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อย นะครับเพราะฉะนั้นในพระสมเด็จวัดระฆังไม่ว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ ล้วนเกิดกายภาพการงอกของแคลไซต์ในปูนสุกแคลไซต์ในปูนดิบปูนดิบนะครับหรือปูนสุกนะครับเกิดขึ้นได้หมด นะ อาจจะมีความแตกต่าง ในองค์พระแต่ละองค์พระที่สัดส่วนการผสมไม่เท่ากันนะฮะเช่นสัดส่วนของปูนสุกปูนดิบที่ผสมนะครับเผาก็ไม่เผานะน้ำว่านน้ำมัน รักเอ่ยนะครับที่ทำให้เนื้อพระเนี่ยเกิดการเปลี่ยนสีสันวรรณะนะครับ มาจากสีรักมาจากสีน้ำว่าน มาดูด้านหลังองค์นี้ มาดูด้านหลังเห็นไหมด้านหลังสีก็จะฉ่ำกว่าเข้มกว่าเพราะมีน้ำว่าน เห็นไหมแต่พอเราดูที่ระดับเนื้อดูความแห้ง นะดูความแห้งดูความเหี่ยวเห็นไหม ผมถามหน่อยพระเก๊เนี่ยมันอบแค่ผิวเนี่ยนะครับมีความแกร่งมีความแข็งแค่นั้นแหละแต่จะทำให้เกิดการหดตัวยุบตัว นะครับ มันทำไม่ได้ นะมึงจะอบให้เกิดลักษณะการงอกได้ไง นะครับมันทำไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนดูไว้เลยเนี่ยครับ เนี่ยยิ่งเป็นพระนอกพิมพ์เนี่ยนะครับนั่นแหละ ผมนี่ชอบเลยนะครับพระนอกพิมพ์พระที่ไม่อยู่ในพิมพ์นิยมเนี่ยนะครับ ไอ้พระที่อยู่ในพิมพ์นิยมเนี่ยข้อควรระวังให้ดี นะครับส่วนใหญ่แล้วพอบางคนมีพิมพ์นิยมเนี่ยโอ้โหต้องเปิดราคาแพงพิมพ์นี้เขานิยมนะครับอ่ารู้ไหมนะครับถ้าท่านไปเชื่อลมปากเนี่ยนะท่านไม่ศึกษาดูกายภาพให้ดีเนี่ย ท่านจะโดนของเก๊ทันทีเลยนะครับ คือหลักการดูง่ายๆนะครับ ในการศึกษาพระเนื้อผงปูนเนี่ยนะครับคนอื่นจะศึกษาตำราตำหนิอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่สนใจนะ นะครับ แต่เราเก็บ ในรูปแบบที่ถูกต้องนะครับก็คือดูกายภาพ นะเพราะเราเกิดไม่ทันยุคอะ คนที่อยู่ในยุคนี้นะครับผมต่อให้เดอะเซียนนะครับ ผมต่อให้ด็อกเตอร์ ก็ไม่มีใครเกิดทันในยุคสมเด็จโตนะครับ ในยุคโบราณเนี่ยนะครับเขาเสียชีวิตกันไปหมดแล้วนะเหลือแต่วัตถุ นะครับก็คือองค์พระ นะที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้เราลูกหลานอนุชนรุ่นหลัง ได้สืบทอดต่อนะครับได้สักการะบูชา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าพระนิยมไม่นิยมนะครับถ้าเราศรัทธาจริง นะครับสามารถอาราธนาขึ้นคอได้ นะ มีพุทธคุณทุกองค์แหละเพราะว่าพระสมัยก่อนนะครับในการสร้างเนี่ยนะครับเขาไม่ได้สร้างมั่วซั่วไม่ได้สร้างเพราะสั่งกรรมการสร้างนะครับหากรรมการคนนั้นคนนี้นะครับหาพูดง่ายๆว่าให้ครบใบจองนะครับหาคนจองโน้นอย่างนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างสมัยก่อนนะครับไม่เหมือนในยุคปัจจุบันสร้างเพื่อขายนะครับสมัยก่อนเนี่ยสร้างเพื่อแจกจ่ายให้แก่ญาติโยมทั่วไปนะครับ สมทบทุนทำบุญบูรณะโบสถ์นะกำแพงวัด อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับนั่นคือวัตถุประสงค์ในการที่จะเขาจัดสร้างพระ นะครับ ไม่ใช่ในยุคปัจจุบัน นะชุดกรรมการเท่าไหร่จองเท่าไหร่เนื้อเงินเท่าไหร่นะ มันจะเป็นอย่างนี้หมด ถ้าไม่ได้ครบจำนวนเป้าแม่งก็ไม่สร้างนะครับเพราะขาดทุนไง ปั่นราคาไม่ขึ้นก็ขาดทุนมันเป็นธุรกิจนะครับเพื่อนไอ้พระเครื่องในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องไป พูดง่ายๆเลยนะครับ แขวนไปก็ไม่มีพุทธคุณนะ นะปั่นราคาแม่งจะสูงเวอร์เลย นะเราหันกลับมาเล่นพระยุคเก่าๆยุคโบราณดีกว่านะครับ ยังไงก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ยังไงก็ มีพุทธคุณนะครับเพราะเจตนาวัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ยนะครับในพระยุคเก่าๆเนี่ยนะเพราะเจตนาด้วยวัตถุประสงค์ที่ดีแล้วก็คนในยุคนั้นก็ไม่ได้ค้าขายพระนะครับ ไม่ได้สร้างมาเพื่อขายอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเจตนาดีนะครับพระที่สร้าง นะก็มีพุทธคุณ นะครับคิดง่ายๆแค่นี้ นะครับคิดง่ายๆแค่นี้ แล้วเราก็จะขึ้นคอ นะได้บูชาได้อย่างสบายใจ นะ ใครขอดูนี่ให้มันดูไปเลยเนี่ยมึงดูไว้สินะครับของแท้ บอกมันด้วยนะ ดูไว้เลยเนี่ยของแท้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับใครแขวนสมเด็จเนี่ยไม่ต้องอายใครนะครับสมัยก่อนโอ้แอบไว้ในเสื้อนะครับ ถ้าแขวนพระสมเด็จเนี่ยต้องแอบไว้ในเสื้อ นะเวลาคนอื่นถามเนี่ยนะครับก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ที่ไหนไม่รู้ที่นะครับแขวนไปอย่างนั้นแหละ นะ ไม่รู้ทำไมนะครับ อายเขาเพราะพระสมเด็จเนี่ยนะครับของแท้มันต้องอยู่ที่เซียน นะแล้วแม่งเซียนมันต้องเป็นราคาหลักล้านนะครับ ไอ้ที่ชาวบ้านทั่วไปนะไอ้นักสะสมพระเครื่องทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าใครแขวนก็จะบอกว่ามึงแขวนพระเก๊ มึงแขวนพระเก๊ นะครับระดับมึงไม่มีหรอกพระแท้เนี่ย นะครับพระแท้มันต้องหลักล้าน ไอ้คนที่พูดอย่างเงี้ยมาตลอดในจันไรนะครับผมบอกไว้เลยนะ นะครับบาปกรรม และไอ้คนที่สอนในตรรกะตำหนินะครับไอ้พวกจันไรเหล่านี้บาปกรรมทั้งหมด นะครับ พระสมเด็จโตนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มึงมาบีบคั้นให้คนที่เขามีพระแท้พระเก่านะครับเป็นพระตกทอดด้วยซ้ำเนี่ยนะ บีบให้จนพระก็เป็นพระเก๊ไปเลยคนที่มีของแท้กลับไม่มีคุณค่าอะไรเลย นะ เพราะไอ้พวกจันไรเหล่านี้แหละนะครับผมไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะ นี่คือเรื่องจริงอ่ะ ปัจจุบันนะครับถ้าคนยังเชื่ออยู่ในสายเซียนห้างอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับก็ขอฝากกับแฟนๆพระเครื่องนะฮะที่ศรัทธาและเก็บสะสมนะครับพระเนื้อผงปูนเปลือกหอยเอาไว้ด้วย นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะก็จะนำพระแท้ดูง่ายนะครับ เกศประตูเมื่อกี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำมาบรรยายเพื่อนได้ร่วมกันรับชมนะครับว่าแท้ดูง่ายนะครับที่มีความสวยทั้งเนื้อทั้งสีเนี่ยนะครับ มีรายละเอียดยังไงนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามารับชมกัน สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วงนี้ผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับ นะถ้าใครจะให้ผมลงโปรโมทนะ ก็ผมจะถ่ายภาพอย่างนี้นะครับให้เพื่อนได้ดูกายภาพ นะองค์ประกอบโดยรวม เมื่อท่านเจอพระเห็นพระเนี่ยท่านจะเข้าใจได้ง่าย นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ